ใหม่ ต่อจากนั้นท่านนายกเทศมนตรี วตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปะ ทุติยัมปิมยังพันเตยาติสรเนนะสห ปันโตอะระหะโตสัมมาสัม
พุทธังสรณังคัจฉายัมปิธัมมังสรณัง
สิ่งที่เราจะร่วมมือกันนะครับ ก็มีส่วนราชการ ภาคประชาสังคม ภาคประชาชนได้รับนะครับ เราจะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชน บัดนี้เราได้ส่งฉบับสมบูรณ์นะครับ ไปเพื่อที่จะให้องค์การยูเนสโกนะครับ ที่จะประกาศครับให้นักท่องเที่ยวสู่จังหวัดนครศรีธรรมราชมากขึ้น
ในนามของ พนักงานเทศบาลนครนครศรีธรรมราช ต้องขอกราบขอบพระคุณ พี่น้องช่วยกรุณา ชี้แนะ บอกกล่าวในการทำงาน ให้กับพนักงาน ถือเป็นขวัญกำลังใจในการทำงาน ได้และพนักงานจ้างทุกคนจะเข้าไปแก้ไขปัญหาให้สำเร็จได้
ตวิมังสาและก็อย่าหลงเมาตัวเอง
ท่านหัวหน้าส่วนท่านผู้บริหารขอเรียนเชิญ
ใจพอใจต้องการ
ในนี้ พระสงฆ์เก้ารูปบนอาสน์เรียนเชิญได้เลยนะครับที่จะออกมานะครับก็ทยอยมาตักได้เลย
พุทธาสาอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปลานิมาราติเวกัมมุนิโทตันเตชะสาภวะตาลาหิริงคจวรัโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิปัตตวานะตโตปะเทสวิธินาชิตวะปุญญเทนะสุทัฏฐานัทังโธมวิธินาชิตวามุนิโทตัน